สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเป็นมีดเหน็บนะครับ ชุดนี้เป็นงานมีดเหน็บใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งผ่านเตาอุณหภูมิ แปดร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ อบคืนไฟ สองชั่วโมงนะครับ ชุดนี้ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำแดงนะครับ สันจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดห้า นะครับ เป็นงานผิวชุบนะครับ ตัวนี้ เล่มที่สองนะครับ ขนาด สองจุดห้า เท่ากันนะครับ ใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงลายนะครับ เล่มที่สามนะครับ เป็นใบสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้เรียวปลายนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำแดงนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เล่มที่สี่นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า สันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำแดงนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ จากปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นมีดเด็บ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ